สวัสดีจ้า สุผู้สุคนที่แวะเข้ามาช่องของผู้สาวขาเลาะจ้า มื้อนี้เหมียวมีเคล็ดลับคู่ครัวมาฝากเด้อจ้าเด้อสำหรับอ่าสุผู้สุคนที่อยู่เมืองนอกเนาะจ้าเนาะมักกินกับข้าวอีสานกับข้าวลาวเฮาเนาะแล้วก็อ่าบางรายการก็ต้องใส่ผักอีตู่เนาะจ้าเนาะเป็นส่วนประกอบในการทำอาหารจ้าอันนี้เด้อจ้าเด้อต้นนี้เด้อจ้านี่ หาซื้อได้ตามร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้านี่เบิ่งไว้เด้อมันชื่อว่าต้นทิมจันจ้า ต้นทิมจันเนาะจ้าเนาะมีกลิ่นคือจั่งผักอีตู่บ้านเฮาเลยจ้าใส่อ่อมใส่แกงเด้อจ้าเด้อแกงหน่อไม้แกงเห็ดอ่อมปลาอ่อมไก่อ่อมหมูเด้อจ้าเด้อนี่ นี่ให้ใส่อ่าต้นทิมจันแทนผักอีตู่เด้อจ้าเด้อสำหรับท่านใดที่ยังบ่เคยลองเนาะจ้าลองเบิ่งเด้อจ้าเด้อนี่ หอมจ้าแล้วก็ให้รสชาติคือผักอีตู่บ้านเฮาเลยจ้าอันใดพอดัดแปลงได้ก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันเนาะจ้าเนาะใช้ชีวิตให้มันเรียบง่าย เฮาก็สิได้มีเวลาพักผ่อนดูแลสุขภาพเจ้าของเนาะจ้า โอเคจ้าไปก่อนเด้อจ้าเด้อขอบคุณสุผู้สุคนเด้อจ้าที่แวะเข้ามาชมช่องของเหมียวจ้าบ๊ายบายจ้า